รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
จุมเรียบสัว
จุมเรียบสัว
ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการเออีซีมีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
เออีซีมีทางรวย
ในวันนี้นะคะ ดรเราสองคนก็มาในชุดที่จัดเต็มอีกแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดของประเทศ
ครับ กัมพูชาครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นเหมือนว่าเป็นชุดราชปะแตนนะครับ แต่ต้องมีตกแต่งครับ
ค่ะ
เป็นสไตล์ของกัมพูชาเองครับ
ก็มีกลิ่นอายนะคะของกัมพูชา
ครับ
แล้ววันนี้เรายืนอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ ข้างหลังเรานะครับ ก็คือปราสาทจันชัยยา
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังเป็นอาณาบริเวณของพระราชวังนะคะทีนี้วันนี้เรามาเราก็จะเจอกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับครับ
เท่าที่สังเกตดูก็มีชาวยุโรปค่อนข้างเยอะนะคะ
อ๋อมีครับมีทั้งต่างชาติ แล้วก็คนไทยผมก็ได้ยินเสียงครับ เมื่อกี้เดินผ่านไปครับใช่ครับ
มีใช่ไหมคะค่ะ เห็นบอกว่า โอ้ ดรกอบศักดิ์ ดรกอบศักดิ์ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ทีนี้วันนี้เนี่ยอยากจะถามดรเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชา
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราผ่านมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามีการก่อสร้างเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะค่ะ
ครับ กรุงพนมเปญนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีประชากรเกือบประมาณ สองล้านห้าแสนคนครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรเมืองหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันทุกๆปีก็จะมีประชากรต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอยู่ที่กรุงพนมเปญเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ภาคอสังหาริมทรัพย์ของที่นี่ก็เฟื่องฟู มีตึกที่ถูกห่อไว้ครับด้วยผ้าสีเขียวๆครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือตึกที่กำลังสร้างขึ้นมา แล้วก็มีการสร้างแหล่ง entertainment ต่างๆมากมายครับ
ค่ะ
มีนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามานะครับ สิงคโปร์ บรูไน มาเลเซียฮ่องกง
อืม
ไต้หวันก็เข้ามาครับ
เวียดนาม
เวียดนาม เกาหลีก็เข้ามา
ค่ะ
เพราะอย่างกรณีของซูเปอร์มอลล์นะครับ
ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยมีเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ที่นี่กำลังสร้างขึ้นมาครับ อันนึงก็คือเป็นของของคนญี่ปุ่นครับ ชื่อ อีออนมอลล์ เนี่ยก็เป็นขนาดใหญ่พอสมควร
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับที่โรงแรมที่เราพักอยู่
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับ มาเลเซียก็มาครับ
อืม
มาเลเซียนี่มีห้างชื่อพาร์คซัน แล้วก็ยังมีการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่นี่เขาเรียกว่าเกาะเพชรครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ก่อนนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่หนองน้ำซึ่งไม่ได้มีอะไรมากอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาก็ถมขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นพื้นที่ที่สำคัญจัดแสดงสินค้า
ค่ะ
จัดศูนย์เป็นสวนสาธารณะเป็นบ้านคอนโดมิเนียมมีโครงการริเวียร่าครับในพวกอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นพวกบ้านจัดสรรเนี่ยก็ตกประมาณหกล้านบาท
ค่ะ อืม
หกล้านบาทก็เท่ากับเมืองไทย <laughs> และขณะเดียวกันเนี่ยที่เป็นพื้นที่ในเรื่องของตัวออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็หกร้อยบาทต่อตารางเมตรก็ถือว่าราคาดีพอสมควรครับตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่กำลังคึกคักอย่างยิ่งครับแล้วก็มีคนหลั่งไหลมาเพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าคนที่กำลังย้ายเข้าเมืองเนี่ยมีความต้องการประมาณเกือบประมาณหมื่นครัวเรือนต่อปีที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาและขณะเดียวกันในตัวของกรุงพนมเปญเนี่ยมีความต้องการบ้านอีกประมาณเกือบแสนสองหมื่นยูนิต
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมค่ะ
ที่ที่กำลังน่าสนใจอย่างยิ่งครับครับ
ค่ะ ยังมาในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ใช่ครับภาคเศรษฐกิจหนึ่งที่สำคัญที่สุดของกัมพูชาก็คือเรื่องของภาคท่องเที่ยวครับในขณะนี้ภาคบริการเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน
อืม
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ถือว่าใหญ่มากหลายคนที่มาเที่ยวที่กัมพูชานะครับทุกคนก็จะรู้จักในนามของนครวัดนครธมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ยังมีพื้นที่ชายทะเลที่น่าสนใจอีกพอสมควรเขามีพื้นที่ประมาณเกือบ
ค่ะ
สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับที่อยู่ชายทะเลแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีตัวของคาสิโนที่เราพูดกันไปแล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยปัญหาการเมืองภายในประเทศเนี่ยเพิ่งสงบประมาณสัก
ค่ะ อา
สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็สอดรับกับช่วงที่ตลาดของการท่องเที่ยวในกำลังบูมขึ้นมาเพราะคนรู้สึกสบายใจไงครับมาเที่ยวได้รู้สึกว่าประเทศนี้เรียบร้อยมีความสงบราบคาบเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นที่ที่สำคัญซึ่งนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็หลากหลายครับส่วนมากก็ไปอยู่ที่เสียมเรียบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ คือข้อดีของการท่องเที่ยวที่แม้กระทั่งนครวัดนครธมเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ว่ามาวันเดียวแล้วกลับไงคะคือความอลังการเนี่ยจะต้องใช้เวลาอยู่สักสองสาม
ครับ หลายวันใช่ครับ
วันนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับธุรกิจที่น่าสนใจมาก ซึ่งเป็นธุรกิจโรงแรมนะคะ
ครับ
ซึ่งธุรกิจโรงแรมนี้เนี่ยเป็นการลงทุนโดยคนไทยนะคะ ตอนนี้โรงแรมนี้เนี่ยอยู่ในเครือโซฟิเทลซึ่งมีทั้งที่เสียมเรียบแล้วก็มีทั้งที่กรุงพนมเปญนะคะ แล้วกลายเป็นโรงแรมที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของกรุงพนมเปญนะคะ
ครับ ห้าดาวเลยครับ
ช่วงหน้าโปรดติดตามนะคะ
นอกจากการต่อสัญญาให้การสนับสนุนสโมสรเอเวอร์ตันต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ห้า หลังจากให้การสนับสนุนมาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี เพื่อเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของช้างและเอเวอร์ตัน ล่าสุด ช้างเยือนถิ่นทอฟฟี่สีน้ำเงิน ฉลองความยิ่งใหญ่แบบ Exclusive ณ ประเทศอังกฤษ งานนี้ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเปิดสโมสรต้อนรับคณะผู้บริหารช้าง นำทีมโดยคุณสุรพล อุทินทุ กรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้ง คุณวรรัตน์จรุนสมิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และสื่อมวลชนจากประเทศไทย เข้าเยี่ยมชมตำนานความยิ่งใหญ่ของสนามกูดิสันพาร์คสเตเดียม เจาะลึกทุกซอกทุกมุมโดยมีเซอร์ฟิลิปคาร์เตอร์ อดีตประธานสโมสร โรเบิร์ตเอลสโตน ประธานสโมสรให้การต้อนรับพร้อมตำนานนักเตะอย่างแกรมชาร์ป เดวิดอันเวิร์ด เอียนสโนเดน และอลันสตัปชมแมตช์การแข่งขันชนิดติดขอบสนามระหว่างเอเวอร์ตันและคาร์ดิฟซิตี้ สถานที่บ่มเพาะนักฟุตบอลระดับโลกอย่างเวย์น รูนี่ แจ็ค สล็อตเวล ลีออน ออสแมน รอส บาร์คลีย์ นักเตะทีมชาติอังกฤษ โดยมีมิสเตอร์อลัน เออร์ไวน์ผู้อำนวยการสโมสรให้การต้อนรับ และยังได้ meet and greet กระทบไหล่กุนซืออย่างโรเบโต มาร์ติเนส พร้อมเหล่านักเตะครบทีม ไม่ว่าจะเป็นทิมโฮเวิร์ด ฟิล จากิลกา เลตัน เบรนส์ โรเมโล ลูคาคู งานนี้เอเวอร์ตันจัดเต็มให้กับช้างและสื่อมวลชนจริงๆครับ